สวัสดีค่ะ อิหวาพาแสบวันนี้มา มีเมนูตำกุ้งสดนะคะ วันนี้อิหวาก็ตำมาแบบแซ่บๆแซ่บๆแล้วนะคะ นี่กุ้งสดของเรา ตัวพอดีแซ่บค่ะ ตัวไม่ใหญ่มาก มาเรามาเริ่มกินกันเลย แซ่บ เผ็ดแซ่บถึงใจ มีข้าวเหนียวมาด้วย กินข้าวเหนียวด้วยมันจังไม่แสบท้อง ว่ามันเผ็ด จำเบะลงไป สีสันเป็นตาแสบ เข้าห้องน้ำทีนี้ไฟลุกกันเลยทีเดียว ชะอม คู่กันเลย เข้ากัน ชะอมกับส้มตำนะ ยิ่งมีสตอด้วยนะ เข้ากัน แซ่บ กินกับส้มตำเนาะ มาเด้อ มาแซ่บๆแซ่บๆแล้วกัน ผักบุ้งนา ชอบแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆ อืม แบบ แซ่บจนลืมฝาก แฟนเพจกันเลยทีเดียว ฝากแฟนเพจ Facebook อิหวาพาแซ่บด้วยนะคะ แล้วก็ทาง YouTube นะคะ ฝากกดไลค์ให้กับช่องอิหวาพาแซ่บด้วยเด้อ พูดถึงแฟนเพจแล้ว โอ้โห ของขึ้น บางทีเพจอื่นนะคะ ก็เอาคลิปของ อิหวานะคะ เอาไปลงนะคะ เอาไปสร้างรายได้กันเป็นกอบเป็นกำนะคะ โดยที่เจ้าของ โดยที่อิหวาเนี่ยยังนั่งซึกมึก ยังมีคนติดตามไม่ถึงหลายร้อยคนเลยค่ะ แต่ คลิปของเราเนี่ยเอาคนอื่น คลิปของเราเนี่ยเพจอื่นเอาไปลงนะคะ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะ คนพวกนี้นะคะ เห็นแก่ตัวเนาะ ฉวยโอกาสนะคะ อย่าหาทำนะคะ พูดละขึ้นนะคะ ใจเย็นใจเย็น พูดละของขึ้นค่ะ สากกะเบือทิ่มหน้าสักทีนะ กว่าจะได้ทำออกมาแต่ละคลิปนะคะ ยากเย็น แคบหมูกรอบ ตำแบบเผ็ดๆแซ่บๆหอมน้ำปลาร้า น้ำปากละ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พูดแต่ของขึ้น เราจะขึ้นไม่ได้นะเราไม่มีที่ลง สกกระเบือทิ่มแม่ง พวกฉวยโอกาสพวกเห็นแก่ตัว เดี๋ยวกินเสร็จจะไปขาย สบู่ในแฟนเพจ สบู่กับครีมหน้าขายหน้าใส สบู่กับครีมหน้าใสนะคะแล้วก็เซรั่มหน้าใส ใครที่เป็นสิวเป็นฝ้าหน้าดำนะคะเดี๋ยวจะอีหวาจะมีครีมนะคะแล้วก็มีสบู่เป็นชุดนะคะ เราสนใจเดี๋ยว เราสั่งซื้อกับอีหวาได้นะ อีหวาไม่อยู่กับ ท้องไร่ท้องนาค่ะ ไม่อยู่ในเมืองนะคะที่อยู่เนี่ย อยู่กับท้องไร่ท้องนา เมื่อก่อนหน้าดำ หน้าด้านด้วยเดี๋ยวนี้หน้าเริ่มแบบใส เพราะมีสบู่กับครีมนะคะ ใช้แล้วดี เราจะเอาบางคลิปมาลงในนี้นะคะ การไลฟ์ขายของครั้งแรกนะคะ ยุคนี้อะไรที่ได้เงินหรือว่า ทำแล้ว กำไรได้นิดได้หน่อยอะไรเราก็ทำไปเนาะ ฝากติดตามแฟนเพจเลยเด้อ อิหวาพาแซ่บนะคะ แฟนเพจ ถ้าเพจอื่นนี่ไม่ใช่แล้วนะคะ อร่อยปากลำบากตูด เข้าห้องน้ำทีนี้ ไฟลุกเลย กินส้มตำมันต้องเผ็ดๆแบบนี้เนาะ มันจังแซ่บ แซ่บๆ แซ่บๆ ครับ สำหรับคลิปนี้นะคะ อิหวาพาแสบนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ แฟนเพจ Facebook เดี๋ยวอิหวาจะทิ้งลิงก์เข้าไว้นะคะ แล้วก็ทาง YouTube นะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ และกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ลงคลิปใหม่ๆนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่กดกระดิ่งเดี๋ยวมันไม่แจ้งเตือนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ